ก็สวัสดีครับมาพ้อกับจ่าจ๊วดครัวระเบิดนะครับอีกเช่นเคยนะครับเนาะมื้อนี้ก็ไปตลาดมานะครับไปซื้อหมูสามชั้นครับที่แรกก็ว่าสิเฮ็ด เอ่อหมูกรอบนะครับเนาะแต่ว่าฝนตกนะ ฝนตกฟ้าครึ้มเบิดมื้อนะก็เลยตัดสินใจ บ่ได้เฮ็ดนะครับเลยมาเฮ็ดเป็น พล่าหมูครับพล่าหมูสามชั้นนะครับพล่าหมูสามชั้นนะ ก็ได้เฮ็ดพล่าหมูสามชั้นมาฝากพี่ตอนน้องนะครับยามมื้อแลงนะครับ ครับยามมื้อแลง ครับครับบ่ต้องเว้าหยังมากมายครับนะครับนี่ครับผ้าอบนะครับเปิดอบนะข้าวเหนียวครับฮ้อนๆนะครับหนึ่งใหม่ๆ นะครับนะ พอมันก็นี่ครับบ่ต้องปั่นคำใหญ่ครับ ปั่นคำน้อยๆนะครับ หรือดอมยีติดคอนะครับลองจับมือก่อนนี่ นะ จำน้ำยำอืม โอ้ อยากคุยเก่า เอาเถอะครับ จากจากคำนี้ ผักกับมีแล้วครับน้องพี่น้อง ไม่มีผักไม่มีได้มั้ย ไว้จะอาจจะ ใบยำเสานะครับ ผักมีที่ใบที่ว่าต้องต้องการก็ไม่ค่อยมีมันเลย ครับ อืม แต่คือเกาเพียงอืม อืม น้ำยำ อืม นี่ครับพี่น้อง คำยังไงนะครับ แบบก็ ให้พี่น้องแล้วมึงทำกัน อืม มันเขา มันกระตกเบิดมือ ไม่ว่ามันเป็นเบิดมือดอกเพิ่งมาตกหัวคำเลยครับ เดี๋ยวฝานี่ขึ้นเบิดมือเลย ผ่านโอ้ หัวเห็ดหมูกรอบกับบริเห็ด ฮ้อนเบิดมือพี่น้องครับขนาดบ่มีแดดด้วยเนี่ย มันออก น้ำมันฮ้อนเอา ฮ้อนเอาเบิดมือ ฝนน้ำไทยตกเหลี่ยบ่ตกแหลก ไปเลยพี่น้องครับ กินเขากัน มึงไง ผ่าหมูผ่าหมู เพิ่งเฮ็ดนี่แหละครับ เคยเฮ็ดได้ครับ ในครั้งแรก ครับ แซ่บคือกันครับ แซ่บคือเก่า มาเด้อพี่น้องเด้อ ครับยังไงครับยังไง นี่พี่น้องเลย นี่เอาไปครับนี่ แบบนัวอ๋อ มามา ครับ มึงเข่าไปเอานะ ครับผมก็ คนบอกว่าเก่งหมดเลยนะครับ บอกว่าเก่ง เราก็อยากให้คลิปพี่น้องได้เบิ่งได้ชม อยากให้มันเซิร์ฟแซ่บน้ำกัน ครับ ฝากนั้นด้วยครับเด้อกับการตรวจครัวระเบิดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ฝาก ติดตามนำนะครับเด้อในช่อง YouTube นะหรือ TikTok ครับ หรือว่า TikTok นะครับ ครับผมก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวมื้อหน้าจะได้เฮ็ดเอียงมาตอนพี่ตอนน้องอีกแล้วก็ถ้าชมคลิปต่อไปนะครับพี่น้องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อพี่น้องครับขอฝากเนื้อฝากตัวน้ำพร้อมครับสวัสดีครับ